สวัสดีครับ ร้าน MC MOCYC นะครับ วันนี้จะมารีวิวรถบ้านเข้าใหม่กันหนึ่งคัน นั่นก็คือเจ้า Honda CBR นะครับผมคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะครับ สภาพเดิมๆ สวยๆ เลยนะครับ เดี๋ยวลูกค้าหลายคนนะอาจจะสงสัยว่าที่ร้านทำไมมีแต่รถเลขไมล์น้อยๆนะครับทำไมไม่มีเลขไมล์เยอะๆเลยใช่ไหมอ่ะวันนี้นะครับจะมารีวิวให้ดูกับรถที่เลขไมล์เยอะๆอีกหนึ่งคันนะก็คือเจ้า Honda CBR คันนี้นั่นเองนะครับผมร้านเรานะครับรับซื้อรถหมดนะครับขอให้สภาพดีๆนะครับมีเล่มเขียวเอกสารชัดเจนนะเราไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านพร้อมกับการจ่ายเงินสดให้นั่นเองนะใครอยากจะขายรถมอเตอร์ไซค์สามารถติดต่อมาได้เลยที่เบอร์มือถือ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูคลิปการรีวิวรถคันนี้กันนะ คันนี้เนี่ยจะเป็นเจ้า Honda CBR ปี สองพันสิบสี่ นะครับแต่สภาพตัวรถเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะออกไปแบบเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับชิลด้านหน้าสีสันอะไรของตัวรถเนี่ยสวยงามเลยนะครับแล้วก็คันนี้นะครับไฟหน้าเขาจะเปลี่ยนมาเป็นหลอดแบบอ่าเขาเรียกว่าไงเหมือนแบบ เป็นหลอดเหมือนรถยนต์นะอ่าเนี่ยแสงสว่างมันจะเป็นแสงสีขาวปกติมันจะเป็นหลอดฮาโลเจนธรรมดาทั่วไปนะครับ ในส่วนของบังโคลนด้านหน้าอะไรต่างๆมีมาให้ครบนะครับจานเบรกเดิมๆใหญ่ๆแบบนี้นะครับแล้วก็ยางนะครับรถคันนี้เดี๋ยวผมอุบเลขไมล์ไว้ก่อนนะครับจะให้ดูสภาพก่อนยางเนี่ยเห็นไหมยางใหม่ดอกยางหนาขนาดนี้นะครับและไม่ได้ใหม่แค่ล้อหน้านะแต่ใหม่ไปถึงล้อหลังเลยนะครับผมสีตัวรถนะครับฝั่งนี้ดูสวยงามตามปกตินะครับตรงเขาเรียกว่าไงนะข้างเครื่องยนต์นะครับตรงนี้ไม่มีรอยถลงถลอกอะไรนะครับแล้วก็ถังน้ำมันด้านบนนะครับนี่ไม่มีบุบนะครับผมให้ดูเลยนะครับพวกสติกเกอร์อะไรต่างๆเนี่ยยังติดอยู่ครบนะครับอ่านี่ให้ดูนะตรงช่วงพุงเราหรือว่าท้องน้อยเนี่ยจะต้องโดนตรงนี้ใช่ไหมไม่มีรอยนะครับสภาพเนียนสวยมากนะครับผมอ่าแล้วก็ให้ดูนะครับ ฝั่งนี้นะครับนี่ตัวสีฝั่งนี้ยังดูสดสวยงามอยู่เลยนะครับท่อรถนะครับอ่าเป็นท่อเดิมๆนะครับแต่คิดว่านะครับอาจจะมีการผ่านิดนึงนะครับขยายเสียงรูท่อให้มันแบบมีความแน่นๆใหญ่ขึ้นแน่นขึ้นประมาณนั้นนะเรื่องระบบเบรกเนี่ย CBR เนี่ยเขาจะได้ดิสด้านหน้าด้านหลังมาแบบนี้นะครับจานเบรกทั้งหน้าและหลังเนี่ยเนียนๆนะครับเมื่อกี้เราดูดอกยางด้านหน้าไปแล้วเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับดอกยางครับหนาๆแน่นๆแบบนี้นะครับผมสามารถใช้งานได้ตามปกติจับมือด้านหลังมีมาครบนะครับไฟท้ายนะครับอ่าไม่มีแตกไฟเลี้ยวเป็นก้านนะครับมีมาให้เหมือนเดิมนะครับแล้วลองดูนะโซ่สเตอร์อะไรต่างๆนะครับสะอาดตึงๆแน่นๆแบบนี้นะครับรถพร้อมที่จะใช้งานได้เลยนะครับในเรื่องของสีสันตัวรถฝั่งนี้ก็ไม่แพ้กันกับฝั่งนั้นนะครับผม เอานี้นะครับเราก็จะมาดูกันในเรื่องของเลขไมล์ตัวรถแล้วนะครับผมนี่ดูหน้าปัดซะก่อนนะหน้าปัดยังแบบไม่มีแตกลายงงลายงานะครับเลขไมล์นะครับไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการกลับกรอบไมล์นะครับคันนี้วิ่งมาอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน กิโลนะครับผม ตัวหน้าจอเนี่ยบอกอะไรได้บ้าง บอกเวลารอบเครื่องยนต์ความเร็วนะครับ อุณหภูมิเครื่องนะครับ อันนี้จะเป็นอุณหภูมิเครื่องนะ แล้วก็สามารถดูในเรื่องของทริปได้นะครับ แบบนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วก็ตัวเนี้ยนะครับ ไฟสูงไฟต่ำเนี่ยมันจะกดที่สวิตช์แบบนี้นะครับนี่ไม่รู้ที่กำแพงเห็นไหมอ่านี่นะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องดีกว่านะครับผม ตัวเนี้ยเนี่ยอุณหภูมิเครื่องเย็นๆนะครับ ไม่ต้องมือไปจับคอท่ออ๋อแต่คอท่อเมื่อกี้นี้ผมเห็นแวบๆนะครับ อยากให้ดูนะครับคอท่อรถเดิมๆนะไมล์วิ่ง สี่หมื่น แต่คอท่อยังสวยงามอยู่เลยนะครับ อันนี้เป็นคอท่อเดิมๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องกันหน่อยนะครับ กดปุ่มสตาร์ทง่ายๆทีเดียวแบบนี้ อ่า เสียงท่ออะไรต่างๆนะครับ ค่อนข้างที่จะเพราะเลย แล้วลองดูนะ เครื่องเย็นๆ รอบเครื่องเบา เดินเบานิ่งๆนะครับ เราจะมาเช็คกันในเรื่องของระบบไฟกันก่อนนะครับ ในเรื่องของแสงไฟหน้าเนี่ย ปกติอ่ะมันจะเป็นหลอด เอ่อเขาเรียกว่าไงนะ แสงแบบสีส้มอำพันใช่ไหม แต่เนี้ยมันจะมีความแบบอมขาวๆนิดหน่อยนะครับ อันนี้ไฟต่ำไฟสูงนะครับ อ่า นี่สามารถใช้ตัวหลอดไฟได้ปกติ แล้วก็จะมีไฟเขาเรียกว่าไงนะไฟหรี่นะครับ อันนี้ก็จะมีเปลี่ยนสีของไฟหรี่มา ส่วนไฟเลี้ยวนะครับ อ่า นี่ ตรงด้านหน้าเนี่ยฝั่งเนี้ยเขาจะเป็นแบบฝังนะครับ อ่า ฝั่งนี้ติดปกตินะ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนี่ เหมือนกันเหมือนกันนะ ปกติมันจะเป็นก้านยืดใช่ไหมแต่อันนี้เขาติดเป็นแบบฝังนะครับ ให้มันดูแบบมีความแบบสวยงามมากขึ้นนะครับ ด้านหลังยังเป็นก้านไฟเลี้ยวเดิมนะครับ ตัวหลอดไฟไม่ขาดกระพริบได้ นี่แบบนี้ แล้วก็แสงไฟท้ายนะครับ อ่า นี่แสงไฟเบรกมาปกตินะครับ ส่วนเสียงท่อตอนเดินเบา เสียงเครื่องเนี่ยผมต้องยอมรับเลยนะว่าค่อนข้างที่จะเงียบนะครับ เงียบมากนะครับ เสียงเครื่องอะไรต่างๆ คือเงียบเลย อ่า ผมจะลองบิดให้ดูอัตราเร่งด้านบนหน่อยนะครับ เห็นไหมรอบเครื่องนะครับ กวาดกวาดอย่างเดียวเลย อ่า นี่ ก็หากใครนะครับสนใจรถคันนี้นะครับผมผมตีคะแนนให้เลยนะครับ โดยรวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะ รถค่อนข้างที่จะออกไปแนวเดิมๆ สวยๆนะครับ สภาพพร้อมใช้งานเลย จะขี่ในต่างจังหวัดก็ได้นะครับ จะขี่ในเมืองก็ได้นะ cbr เนี่ยมันเป็นรถที่แบบเขาเรียกว่าไงขี่ได้ทุกสถานที่เลยนะครับ เครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะ ออกตัวไฟแดงเนี่ยนำแน่นอนนะครับผม แล้วก็ก่อนที่เราจะส่งมอบรถคันนี้ให้กับลูกค้าเนี่ยนะครับ เราก็มีการตรวจสอบเช็คสภาพตัวรถรอบคันให้ให้อยู่แล้วนะครับผม แล้วก็มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ ตัวรถยังมีการรับประกันเครื่องให้อีก สามสิบ วันนะครับ มีการรับประกันเกี่ยวกับการโอนให้ แล้วก็ที่ร้านเรามีบริการจัดส่งให้ด้วยทั่วประเทศไทย รองรับการเก็บเงินปลายทางที่หน้าบ้านของลูกค้าเองอีกด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดหากใครอยากจะเข้ามาดูรถคันจริง สามารถมาได้เลยที่ซอยเพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด มาไม่ถูกนะครับ โทรหาได้เลยที่เบอร์มือถือ ศูนย์ แปด ศู ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก นะครับสามารถติดต่อเข้ามาเพื่อขอดูรูปรถคันนี้เพิ่มเติมรอบคันอีกทีนึงได้เลยนะครับผมหรือถ้าเกิดหากใครมีรถรุ่นนี้หรือว่าจะเป็นรถรุ่นอื่นอยากจะเปลี่ยนอยากจะลองอะไรแนวใหม่ๆแบบนี้นะครับกับเจ้า CBR เนี่ยก็สามารถส่งรูปรถมาแลกเปลี่ยน turn กันได้นะครับร้านเรารับซื้อขายทั่วประเทศไทยนะเรามีทีมงานวิ่งให้นะครับผมยังไงวันนี้นะครับผมก็ขอฝากร้าน MC MOCYC นะครับเอาไว้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมอีกหนึ่งร้านด้วยนะครับผมใครอยากจะได้รถมอเตอร์ไซค์มือสองซื้อกับร้านที่ไว้วางใจได้นะอย่างรถที่ร้านเราเนี่ยก็จะเป็นรถที่รับซื้อตามบ้านจากเจ้าของโดยตรงนะครับจะไม่ใช่รถประมูลมามีการตรวจสอบเช็คสภาพตัวรถอะไรต่างๆให้ครบชัดเจนอยู่แล้วนะครับแล้วก็สภาพตัวรถนะครับเป็นไปตามที่รีวิวเลยนะครับผมอ่ะก็จะถ่ายให้ดูแบบละเอียดแบบนี้นะครับใครชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดติดตามกด subscribe ช่อง YouTube ช่องนี้กันเอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ